สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาพบกับน้องการ์ดอีกเช่นเคยนะคะ สมยงคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีของเรานะคะ อย่างที่เห็นรถข้างหลังการ์ดนี้นะคะ จะเป็น Toyota r e v o คันนี้เป็นตัว Entry Z Edition เป็นรุ่นปี 2021.22 นะคะ ลูกค้าแต่ว่าทำเป็นหน้าหมูป่านะคะ คันนี้ราคาเขาเพียง 399,000 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 399,000 บาท ถูกกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2,400 ซีซีนะคะสำหรับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเพียง 7,100 บาท 84 งวดตลอดอายุสัญญานะคะ ก็อย่างที่เห็นด้านหน้าเขานะคะ จะเป็นโฉมตัวหมูป่านะคะ กระจังหน้าตรงนี้เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับกระจังหน้าสีดำเงานะคะ ด้านหน้าตรงนี้ไฟหน้าเดิมเลยนะคะ ตัวรถจะเป็นสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาสว่างนะคะ แล้วแต่คนเรียก Z Edition แท้ต้องโป่งข้างนะคะ ใส่ล้อแม็กไม่ยื่นแน่นอนนะคะ พิเศษนะคะสำหรับคันนี้เราใส่แม็กจัดทรงให้เลยฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องซูมดูทรงรถนิดนึงนะคะ จะเป็นทรงหน้าเชิดนะคะ ด้านหลังจะเตี้ยๆด้านหน้าจะสูงเหมือนไม่ได้โหลดนะคะ ลูกค้าภาษาบ้านเราก็ทรงหมาแงนเนาะ ถ้าสำหรับใครที่ชอบทรงนี้นะคะ แต่ถ้าที่ใครที่ไม่ชอบก็สามารถปรับแต่งได้นะคะ ลูกค้าคันนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทนะคะ กุญแจรีโมทเป็นตัว smart cab เปิด cab ได้ 90 องศาเลยนะคะเบาะ cab ตรงนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ เลขไมล์ 48,268 กิโลเมตร เกียร์ธรรมดา 6 สปีด วิทยุ AM FM นะคะ USB เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะคะ หน้าจอจะเป็นแบบ touch screen เนาะ แอร์แบ็กมีให้ครบเลยนะคะ ระบบเบรก ABS มีให้นะคะ เป็นระบบ central lock ให้ ทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้ามาดูกันต่อนะคะ ไปดูโซนด้านหลัง สำหรับคันนี้ตรงกระจกด้านหลังก็จะมีไล่ฝ้าหลังให้ครบเรียบร้อยนะคะสติกเกอร์ Z Edition อยู่ครบนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนหรือแกะแงะใดๆนะคะ รับประกันรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือไฟไหม้นะคะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมีกันชนท้ายแถมมาให้นะคะสำหรับตัวทรงรถ ถ้าใครที่ไม่ชอบก็ถอดออกให้ได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายไฟท้ายเดิมโรงงานไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องอ้อเดี๋ยวก่อนไปคันนี้เป็นท่อแต่งนะคะ ลูกค้าท่อแต่งจัดทรงให้ครบเรียบร้อยเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะสำหรับตัวเครื่องนะคะ เป็นรถเครื่องเดิม 2,400 ซีซีนะคะ ใช้เชื้อเพลิงดีเซลเนาะ4สูบ 16 วาล์วนะคะ ระบบเบรก ABS มีให้ครบก่อนสมมติว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่ให้ฟิล์มยางเช็คให้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวดูตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ปั๊ม RL เขายังอยู่นะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ รถไม่เคยแกะไม่เคยขยับ อะไรเลยแม้แต่น็อตนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมตัวรถนะคะ สมยงคาร์เซ็นเตอร์สาขาบ้านน้ำพาสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ อยู่ที่อุบลราชธานีเนาะตัวรถนะคะเป็นตัว Z Edition นะคะเป็นตัว Entry 11.22 ราคา 399,000 บาทนะคะ เป็นราคาเงินสด ฟรีโอนพรบภาษีสำหรับใครที่อยากจัดสัญญา ค่างวด 7,100 บาท เป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ยิ่งดาวน์เยอะค่างวดยิ่งลดเยอะนะคะ จัดทำสัญญาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับใครที่พร้อมจับจองคันนี้นะคะ ติดต่อหาการ์ดได้เลยที่เบอร์ 0812386699 ก่อนลาคลิปนี้ปิดจบกันด้วยเสียงท่อรถค่ะ